สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยายปนคนชาวเขื่อน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับพี่กับน้องนะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอะพี่น้อง บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ เฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกปลาส้มนะคะ น้ำพริกปลาส้มค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบแห้งนะคะ มันจะเก็บได้โดนนะพี่น้อง สำหรับเดินทางเนาะค่ะ ไปไกลๆ จั่งซี้แหมค่ะ เฮาอยากกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าข้าวสวยฮ้อนๆ จั่งซี้ค่ะ มันก็มาโรยได้เลยค่ะ มันมีวิธีการหลายอย่างอะพี่น้อง ก็เลยบ่รู้จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันตัดต่อก็บ่เป็นน่ะค่ะ มันใช้ระยะเวลาโดนแหมค่ะ เนี่ยค่ะ เฮ็ดเพื่อสิส่งให้อาจารย์เพิ่นเข้าแล็บอะค่ะ ก็เลยเฮ็ดบ่หลาย มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายค่ะ แต่ว่าก็ใช้เวลาโดนคือเก่า ใช้เวลาประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะค่ะ กว่าสิเฮ็ด เฮาใส่ปลาส้มเป็นโตค่ะ อันนี้จะเป็นปลา ใส่ปลาตะเพียนค่ะ มื้อนี้ใส่ปลาตะเพียน ปกติห่าลางมื้อกะ คันได้เป็นปลานิลมาจั่งซี้ก็จะเฮ็ดเป็นปลานิลนะคะ แต่ว่าปลานิลก็สิเฮ็ดง่ายนิดนึง เพราะว่ามันบ่มีก้างน้อย อันนี้มันก็สิมีก้างน้อยเนาะค่ะ เราต้องได้เลือกก้างเลือกหยังอีกอะพี่น้อง โอ้ ใช้เวลาโดนแฮง แต่ว่าก็แซ่บคุ้มค่าค่ะ ค่ะ ทางอาจารย์มหาลัยเพิ่นสิเอาเข้าห้องแล็บอะค่ะว่ามีสารหยังบ่ นู่นนั่นนี่ หลายอันหลายอย่าง เพื่อจะให้ อย. อะค่ะ สิเฮ็ด อย. ค่ะ ต้องเอาเข้าห้องแล็บก่อนนะคะ ปลาส้มของเฮาสิบ่มีอัน เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ ดินประสิวแหมคะ ภาษากลางจักเพิ่นเอิ้นหยังอะ ฉันบ่จัก <laughs> แต่บ้านฉันเอิ้นดินประสิว ขี้เกียจนะคะ ใช่ๆ แม่นน่ะ ดินประสิว อันนี้จะปลอดเลยเด้อค่ะ บ่มี หมักเป็นปลาส้มแบบโบราณเลยค่ะ ได้มาเฮาก็สิมาคั่ว เอาขี้เอาเหงือกออกนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็หมักน้ำข้าวม่า แช่น้ำข้าวม่านะคะ แช่น้ำข้าวม่าไว้ แล้วก็สิมาคลุกเคล้ากับเกลือกับเครื่องปรุงที่เฮ็ดให้เบิ่งมื้อนั้นค่ะ ถ้าตามเบิ่งคลิปเก่าๆ ก็จะเห็นเนาะค่ะ ที่เฮ็ดส้มปลานิลนะคะ พอได้เป็นส้มแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดเป็นแบบนี้อะค่ะ นี่ เนี่ย เป็นน้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริก น้ำพริกปลาส้มนะคะ น้ำพริกปลาส้มทรงเครื่องแบบแห้งนะคะพี่น้อง ค่ะ เฮ็ดตามออเดอร์อยู่นะคะ ถ้าอยากซิมกะสั่งมาได้นะคะ เฮามีผลิตตามออเดอร์อยู่ค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี มือก็สิสั่นๆ แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีขากล้อง อันนี้สิแพ็คส่งเพิ่นค่ะพี่น้อง แพ็คส่งอาจารย์เพิ่นเข้าแล็บ ก็เลยเฮ็ดบ่หลายมื้อนี้นะคะ ค่ะ มาคลิปสั้นๆ ค่ะพี่น้อง มาคลิปสั้นๆ ถ้าสนใจสั่งได้นะคะ ใต้คลิปนี้จะใส่เบอร์โทรไว้นะคะ สนใจกะโทรมาได้เลยนะคะ เฮ็ดตามออเดอร์สดใหม่ทุกวันค่ะ ค่ะ กะสิมาสั้นๆ เพียงแค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีและขอบคุณ ขอบคุณค่ะ